พาชมพิโลหูช้างค่ะ พิโลหู ไม้ฟอกอากาศจากพิโลหูช้างเนาะ พิโลหูช้างเขียว สวยมากเลยทุกคนต้นใหญ่มากเลย ดูให้ดูต้นใหญ่มากเลย เนาะแล้วก็อันนี้ก็คือพิโลหูช้างทุกคน เนาะเจ้านางมาถ่ายให้ดูเนาะเป็นไม้ฟอกอากาศที่สวยมากใบเขียว สวยมากเลยแล้วก็ถัดมาเนาะถัดมาก็เป็นโชคเก้าชั้นทุกคน เป็นโชคเก้าชั้นเขียวนะ อันนี้พันเขียว เจ้านางพาดู โชคเก้าชั้นพันเขียว สีเขียวใบใหญ่มากเลยทุกคนใบใหญ่มากเลยนะคะ สวยมากเลย แล้วก็เนาะ อันนี้ก็คือไฮไลท์ของเราก็คือพิโลเขียว พิโลหูช้างใบเขียวทุกคนสวยมากเลย เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ฟอกอากาศที่สวยมาก เนาะ เจ้านางเอามาฝากก็คือไม้ฟอกอากาศ พิโลเขียวทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอาไม้มงคลมาฝากค่ะ ขอบคุณค่ะ